เฮ้ยมึง คือกูรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วกูก็ห้าวอยากตัดต้นไม้ไง ต้นไม้ที่กูปลูกไว้กันมลพิษจากรถจากถนนเนี่ย เข้าบ้านกู มันก็กันไม่ได้มากหรอกแต่มันก็พอกันได้มั่งอะแหละ กูก็เกิดอยากตัดไง กูก็เลยเออมาลองเครื่องไอ้เหี้ยพอเสียบปลั๊กขนาดไอ้เหี้ยปั่นปั่นไปหาขาดีนะกูยกขาหลบกับชักปลั๊กออกทัน ใจกูนี่หายแป๊บใจสั่นชิบหายเลย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสาธุค่ะ เกือบกูไม่เหลือขาเหลือตีนไว้เดินแล้วไม่มึง มึงเหลือแค่นิ้วเดียวมันจะถึงส้นตีนกูแล้ว ดีนะกูขยับออกทัน ตายห่าเลย นี่ที่กูทำคลิปเนี่ยคือคือกู คือกู อวดเครื่องด้วยไงคือกูมีเครื่องไง แล้วมึงดูสิ เกือบเกือบไม่ละกูชีวิตกูเนาะ แม่งเสี้ยววินาที กูก็เสือกใส่รองเท้าแตะด้วยนะ อีเหี้ย นิดเดียวจริงๆ ใจกูนี่หายเลย โอ้ยตกใจหมด